ผมมาความตั้งใจเลยตั้งใจมาเอาแชมป์ครั้งนี้เพื่อเอาไปฝากพี่น้องคนใต้บ้านผมครับติดเตจังหวัดนะครับ ผมก็มั่นใจนะครับว่าแชมป์ในกาลครั้งหนึ่งไฟซีซั่นแรกนี่แชมป์ต้องไปอยู่ปากใต้ครับฝากบอกเอ็มนะครับอ่อนเนื้ออ่อนนมให้ผมเห็นนะโดนแน่นอน สวัสดีครับผมธนทรนุ้ยเอียดนะครับฉุยใต้นะครับผลจังหวัดตรังนะครับ
ร่างกายพร้อมปะทะไม่มีกลัวใคร วัดกันหมัดต่อหมัดให้มันรู้ไป สู้กันบนเวทีอยู่กลางแสงไฟ กาลครั้งหนึ่งสิงห์มาวินแล้ว
ตอนนี้พี่ฉุยใต้ทำอาชีพอะไรครับ
ก็ทำไร่ทำสวนครับผม
ก่อนหน้านี้พี่เคยชกมวยมาก่อนไหม
ผมเคยต่อยมวยเป็นตัวแทนของเรือนจำนะครับได้แชมป์มวยไทย2เส้นแล้วก็ได้แชมป์สากลสมัครเล่นอีกหนึ่ง
ตอนนั้นเป็นชื่อรายการอะไรฮะที่ได้แชมป์
Fighting Black War แล้วก็ Prison Fight แล้วก็เป็นตัวแทนเรือนจำต่อยสากลสมัครเล่น
มีความหวังในการชกชิงชนะเลิศครั้งนี้มากน้อยแค่ไหนครับพี่
ผมก็มั่นใจนะครับถ้าถามนะ ก็มั่นใจในตัวผมนะครับผมก็มั่นใจก็ซ้อมมาดีอะ
ช่วงที่พี่มาต่อยมวยที่เนี่ยปัญหาในการชกมวยครั้งนี้คือเรื่องอะไรฮะ
คือเราต้องเหมือนต้องทิ้งบ้านไปซ้อมมวยที่ค่ายมวยอื่นการเดินทางการไปอยู่ในการเป็นอยู่เนี่ยการไปอยู่ในค่ายมวยเนี่ยมันก็ลำบากเพราะว่าเราต้องทิ้งบ้านไปใจก็ห่วงบ้านห่วงงานแต่ก็จำเป็นก็ต้องไปในเมื่อรับต่อยมวยแล้ว ลำบากตอนนั้น
พี่เห็นเนื้อตัวของเอ็มพาราไดซ์เห็นหุ่นเขาแล้วเป็นไงพี่
ก็ผมดูแล้วก็น่าจะหนาๆกว่าผมนะแต่ว่าผมก็ได้สูงกว่าหน่อยนึงผมเสียน้ำหนักผมก็มั่นใจตัวผมว่าผมน่าจะชนะเขาได้นะครับ
สิ่งไหนน่ากลัวสุด
น่ากลัวก็มีแข้งหน้านะครับมีแข้ง
แต่หวั่นไหมพี่หวั่นไหม
ไม่กลัวไม่กลัวครับผ่านพุ่มมาได้แล้วไม่กลัวใครแล้ว
โอ้โห
<laughs> ผ่านช้างมาได้ไม่กลัวแล้วครับ
อันตรพานถึงเสียงระฆังที่ดังกังวานซุ้มไม่มีถอยลูกหมดกระดานทุกวินาทีมันมีราคาสมัดนุ่นๆไม่ต้องวาจาแม่ไม้มวยไทยแบบโทนี่จาหมัดเท้าเข้าศอกโชว์ทุกลีลาสู้กันไปที่ลุกเป็นไฟมีหมดเท่าไหร่ใส่เข้าไปได้หมดทุกยกมาที่ใจ
มีอะไรฝากถึงคู่ชิงของพี่ก็คือเอ็มพาราไดซ์
ผมมาความตั้งใจเลยตั้งใจมาเอาแชมป์ครั้งนี้เพื่อเอาไปฝากพี่น้องคนใต้บ้านผมครับ14จังหวัดนะครับ ผมก็มั่นใจนะครับว่าแชมป์ในกาลครั้งหนึ่งไฟซีซั่นแรกนี่แชมป์ต้องมาอยู่ปากใต้ครับฝากบอกเอ็มด้วยครับอ่อนเนื้ออ่อนนมให้ผมเห็นนะโดนแน่นอน
สุดท้ายนี้อยากจะฝากอะไรให้กองเชียร์หรือ FC ของพี่ฉุยหน่อยฮะ
อันดับแรกเลยนะครับฝากพี่น้องคนใต้เรานะครับ14จังหวัดนะครับ ปันเปื้อช่วยฝากเป็นกำลังใจผมกันนะครับผมคนใต้เหลือใต้100%ครับปันเปื้อผมจะพยายามเอาแชมป์รอบไปอยู่ปากใต้ให้ได้นะครับแล้วก็ขอบคุณ FC จังหวัดอื่นภาคอื่นด้วยนะครับอย่าลืมฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ผมด้วยนะครับวันที่2พฤษภาคมนี้นะครับ ชมได้ทางช่อง r2b.tv นะครับผมเต็มที่แน่นอน แล้วที่สำคัญนะครับก็ฝากรายการกาลครั้งหนึ่งไฟในซีซั่น2ไว้ด้วยนะครับแต่ซีซั่นนี้เข็มขัดต้องอยู่ที่ผมแน่นอนครับยังไงต้องมาอยู่ภาคใต้นะครับผม
ร่างกายพร้อมปะทะไม่มีกลัวใคร วัดกันหมัดต่อหมัดให้มันรู้ไป สู้กันบนเวทีอยู่กลางแสงไฟ